ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เท่เหี้ยเลยอ่ะไอ้ปัญญาอ่อนเหมือนมึงเฟี้ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงแม่งปัญญาอ่อนแล้วสมองสี่ปัญญาชาติที่แล้วเป็นควายเหรอเหมือนมึงเท่อะมองเหี้ยเลย
ขอขอบคุณแฟนเพจศูนย์รวมมีมด้วยนะครับ เมื่อมีผู้หญิงอยากจะมาเล่นเกมกับพวกผม เพื่อน เออเออพอดีขาดคนนึงอะครับ ไอ้เพื่อนเหี้ย สิ่งที่ผมพยายามทำในวัยเด็ก โอ้โห อืม ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเป็นอย่างแน่ เฮ้ยช่าง เอาออกนิดเดียวนะ ไอสัตว์ช่าง เมื่อเพื่อนขอกินคำหนึ่ง อืม ไม่เอาไม่เอา อย่างงี้ไม่ผ่าน นี่ไง อย่างเงี้ยแหละผ่าน ผมที่เล่นเป่ายิงฉุบ และเพื่อนทำมือ I love you แล้วบอกว่าความรักชนะทุกสิ่ง สีหน้าผม อือหือ กูอยากจะถามมึงจริงๆ มึงเอาเซลล์สมองส่วนไหนคิด โอ้โห
หวัดดีนุช
ว้าว What the fuck? เหี้ยแล้วกันล่ะ นี่เพื่อน นายเก็บตังค์ไว้ไหน ในบ้านหรือในธนาคาร ในความทรงจำ โอ้โห มันน่าจะอยู่นานเลยนะ หรือตลอดไปเนี่ยแหละ หืม กูว่ามีอะไรแปลกๆ แม่ รู้นะ คิดอะไร ผมรู้ คุณก็เคยทำ อือหือ แม่ เราจะไปพิทักษ์โลกกัน เมื่อเจอสาวในเกมอะฮีฮีฮีแต่เธอบอกเธอมีผัวแล้ว อะ แม่ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้ววะ
ฮีเอ๋ยฮีอมควยตุย
เอาละครับเพื่อนๆหวังว่าจะชอบกันนะครับผม
ฮีเป่าคุยก็ควยเป่าแก
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ฮีบอกว่ามันดีแท้ฮีเป่าแกฮีอมควยตุย
แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ